สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สายรายงานมานะครับ แล้วว่าดำแจ๊ะไม่อยู่บ้านหลายวันแล้ว ไม่รู้ไปอยู่ไหน ไม่เห็นรถจอดอยู่ที่บ้านหลายวันแล้ว FC ครับ ฮะ หรือว่าตามผัวใหม่ไปแล้ว หรือไปอยู่กับเสี่ยเป็ดแล้ว ผมก็ไม่ทราบนะครับ อ่ะย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง FC ครับ สายข่าวรายงานมาจากบ้านสี่กอหน้าดาวอังคาร ว่าดำแจ๊ะในนิทานเรื่องนี้ ไม่อยู่บ้านมาหลายวันแล้วนะครับ หายหัว หายหัวไปเลยสิครับนะ หายหัวนะครับ หายหัวไปเลยครับทุกท่าน ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนครับ แต่มีคนสันนิษฐานว่าบินมาหาเสี่ยเป็ดที่กทม มากราบตีนนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพ่อ มากราบตีนพ่อคุณทูลหัว พ่อยอดขมองอิ่มนะครับนะ อันนี้ข่าวสายข่าวรายงานมาครับว่าดำแจ๊ะนะครับ ไม่อยู่บ้าน3-4 วันแล้ว ก็ไม่อยู่หลายวันแล้วไอ้สี่นะครับ ก็มันถึงให้ไอ้ช่างศอกทำคลิปให้ดูไงครับนะครับ มันถึงให้ช่างศอกทำคลิปให้ดูไง คือมันไม่อยู่บ้าน เราก็เลยสันนิษฐานว่ามึงอยู่ที่นี่หรือเปล่าวะ บ้านเสี่ยเป็ดตรงเจ้าจักรหรือเปล่าวะ ในนิทานเรื่องนี้นะ คือเฮ้ย หรือมึงแอบมาหากัน หรือว่ามึงมาทำอะไรกันนะครับทุกท่าน สงสัยไหมเพราะว่าน้องสะดุ้งตอนเนี้ย ขับรถเป็นแล้ว ไม่ต้องไปง้อแล้ว สะดุ้งขับรถเป็นแล้ว แล้วก็พูดง่ายๆคือไม่ได้ง้อแล้วแหละ น้องก็ขับรถเป็นแล้ว แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าทำไมทิ้งลูกอ่ะ ไปอยู่กับผู้ชายอ่ะ ฮะ อันนี้คือสายข่าวรายงานมานะว่า ไม่เห็นรถกระบะจอด 3-4 วันแล้วนะครับ ที่บ้านนะครับ ไม่เห็นกระบะจอด 3-4 วันแล้ว แล้วก็ไม่ได้เห็นหัวดำแจ๊ะเลยนะครับ FC ทำไมทิ้งลูกอย่างนี้อ่ะอย่าบอกเข้าตำรานะทิ้งลูกไปอยู่กับผัวใหม่ ลูกก็ปล่อยให้อยู่กับแฟนแบบนี้เหรอ โอ้โห มึงเป็นแม่ที่ชั่วมากๆเลย ถ้ามึงทำอย่างนี้นะ จริงๆ ถ้ามึงทำอย่างนี้นะ มึงเป็นแม่ที่ชั่วมากเลยที่หนีตามผู้ชายไปนะครับ บินไม่รู้ว่าบินมากรุงเทพหรือเปล่า อาจจะมาสี่กันนะเมื่อวานนางพูดนะคะดิฉันไม่ชอบสี่นะคะดิฉันไม่ชอบสี่ฉันมากับลูกนะคะ ฉันนะคะจะไม่ทำให้ลูกผิดหวังค่ะ ไม่ทำลูกผิดหวังค่ะ จะเอาผัวชาวบ้านค่ะ ตอนนี้บินตามมาอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ นะคะก็เลยไม่ทำ YouTube ค่ะ เพราะกลัวจระเข้ตามค่ะ ที่นางเงียบไปไม่ใช่อะไรคะ นางตั้งรับนะครับรอที่สวนกลับค่ะ นะคะนางตั้งรับรอวันสวนกลับค่ะ เข้าใจไหมคะ ก็รอดูค่ะ ว่านางนะคะ จะกลับมาแบบไหน จะกลับมาอย่างไร รอติดตามชม แต่ผมเชื่อนะคะ ว่านางเนี่ย ไม่ยอมแพ้ง่ายหรอกค่ะ แล้วก็ เชื่อนะคะ ว่านางกำลังเตรียมการวางแผนอะไรชั่วๆอยู่ ใครคิดเหมือนผมของหัวใจ3ดวงในนิทานเรื่องนี้ นะคะทุกคนคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่อย่าคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่3นะคะ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่ทำให้เราได้เห็นเนี่ยคือ นะครับ ฮัลโหลครับ โอเคพี่ผมลงไปพี่ นะครับสี่ ทำธุระ มาต่อเพราะฉะนั้นพี่ครับนะ คนอย่างดำแจ๊นะครับนะทำอย่างนี้กับลูกได้ยังไงครับนะทิ้งไปหาผัวใหม่ เขาว่าไม่อยู่บ้านกันหลายวันมากเลยนะสิ นะครับบ้านช่องก็ไม่อยู่ นะครับนะ ทิ้งลูกไม่สนใจ นะสินะ ทำไมต้อง เป็นแบบนี้ด้วยนะครับนะ อายุก็มากเลยนะครับนะลูกเต้าก็มีแล้วแต่ก็ยังทำตัว สำเร็จเคทะอยู่เหมือนเดิม นะครับ นะสี่ คือ ไม่คิดว่าลูกจะเอาไปเยี่ยงอย่างเหรอครับสิผมถามหน่อย แบบนี้ลูกเอาไปเยี่ยงอย่างไม่ดีนะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะสิ เด็กมันจะเอาไปเยี่ยงอย่าง นะครับ วันนั้นสิครับวันนี้ครับทุกคน กรรมมันมีอยู่จริงนะ ไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรอก นะครับ ที่นางหายไปเนี่ย นะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไร แต่จำไว้เลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ที่หายไปเงียบๆนี้ไม่ได้คิดดี กำลังคิดวางแผนชั่วๆอยู่เพราะในใจสมองมันมีแต่เรื่องชั่วๆ ตอนนี้ก็ส่งข้อมูลให้กับแม่นอกไส้ นะครับ ด่าคนนู้นด่าคนนี้ นะ ข้อมูลที่ออกมาก็มาจากมันนะครับ จำเอาไว้ ทีนี้ไม่กล้าขึ้นไลฟ์สดครับ เพราะกลัวเมียหลวงเข้ามาดู นะครับไม่กล้าขึ้นไลฟ์สดเพราะกลัวเมียหลวงเข้ามาดู นะครับ หรือว่ากลัวโป๊แตกอะไรบางอย่าง นะครับ วันนี้วันพ่อก็คงจะหนีมาหาผัวใหม่นะครับ นะคงจะมาเที่ยวกับผัวใหม่อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ นะครับดูจากลักษณะแล้วส่วนลูกก็ปล่อย ครับลูกก็ปล่อยเพราะลูกโตแล้วครับลูกโตแล้ว นะ ลูกโตแล้วนางก็ปล่อย นะครับ ใช้ชีวิตแบบ สำเร็จเทเมาไปวันๆนะครับนิสัยของอีดำแจ๊ะคือตอนนี้นางไม่สนใจหรอกนะครับ ใครจะด่าใครจะว่าอะไรนางด้านแล้วครับ ผู้หญิงนี้ด้านแล้ว นะครับ ไม่รู้จะด้านยังไง นะครับถ้าไม่ด้านก็คงไม่ทำอย่างนี้แล้วสิครับแต่ทุกวันนี้ นะครับ แต่ทุกวันนี้คงที่ด้านเพราะอะไรอ่ะเพราะนิสัยสันดานของตัวเองนะครับ นะครับก็คือ เหนื่อยใจครับ มีแม่แบบนี้นะสะดุ้งหนูก็ต้องทำใจครับ แม่หนูใจแตกแล้ว ดำแจ๊ะนะครับใจแตกแล้วสะดุ้งเนาะในนิทานอันนี้ ใจแตกตอนแก่มาเสียคนตอนแก่ชีวิตนะครับนะ มาเสียคนช่วงวัย40 ฝ่านะครับไอซี นะครับ นะโอ้อีนี่เสียมานานแล้ว <laughs> ไม่เสียคนตอนนี้หรอกอีนี่เสียมานานแล้วทุกคน นะครับเสียมานานแล้วทุกท่านนะไม่ใช่มาเสียให้ตอนนี้ นะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับนะดูตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ มาเสียคนตอนนะ ตอนนี้อ๋อมันเสียมานานแล้วลืมไป คำนี้ใช้ไม่ได้กับมัน นะครับอ่ะก็หายออกจากบ้านไปนะครับนะหลายวันอยู่ก็สายข่าวรายงานมาว่าน่าจะขึ้นไปหาผัวใหม่ นะครับน่าจะขึ้นไปอยู่กับผัวใหม่นะครับปล่อยให้ลูกเนี่ยอยู่กับแฟน นะครับอยู่กับแฟนที่นี่นะทีนะแล้วก็รถก็ขับเป็นแล้ว นะโอเคครับคลิปนี้ก็คงจะมานี้ครับ